ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนชาว PHPWind วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนำ Google Search Engine การค้นหาโดย Google นะครับ มาติดที่หน้าเว็บของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเข้าไปที่ Google นะครับ Search Engine นะครับ Custom Search Engine ของ Google ลงชื่อใช้งานด้วย Gmail ของเรานะครับ โอเคครับ เข้ามาครับเราก็บอก หน้าเว็บของเราตำแหน่ง ใส่เข้าไปนะครับ พิมพ์หา ครับ PowerPoint ค้นหานะครับ ลองดูนะครับ ปึ๊บ PowerPoint นะครับ เราปรับแต่งนะครับปรับแต่ง เข้ามาปรับแต่งอันนี้เรามา เราเน้นเฉพาะ ของวัดเราเลยนะครับ U A T H U A N V A N G dot C O M วัดสวนวาง ภาษาไทย สร้าง คลิกสร้างครับ พอจะได้โค้ด ลองค้นหาดูนะครับ ทดสอบค้นหาดู สื่อการสอน ครับวัดสวนวาง ครับก็จะมานะครับสื่อการสอน ปึ๊บ ครับนี่ครับวัดสวนวางสื่อการสอน โครงการธารน้ำใจ นอกสื่อ ครับหาสะดวกง่ายได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผม เริ่มทำใหม่นะครับจากที่เคยทำมาสามปีกว่า ของเก่าก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าของใหม่ๆนี้ที่ทำเนี่ยทำทุกวันนะครับ ทำปุ๊บ search เจอครับ search เจอทุกครั้งนะครับตอนนี้ ก็ สุดยอดนะครับ โดยเฉพาะการตั้งค่า เอส อี โอ ที่คุณบอลแนะนำนี่รู้สึกว่าได้ผลมากครับ นี่ครับ นี่ใหม่ๆที่หา เอส อี โอ ของ PHPWind นี่ก็ เจ๋งจริงๆครับยอมรับว่า ตั้งค่าตามที่คุณบอลแนะนำแล้ว ไม่ไม่ไม่กี่วันเองนะครับ แค่วันสองวันนี่ผม ทำอัพข้อมูลข้อมูลขึ้นไปนี่รู้สึกว่า ที่ใหม่ๆนี่จะขึ้นโดดมาหน้าหนึ่งกันเรียกว่า หาเจอกันหมดนะครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ เพราะนั้นตรงนี้โอเคครับ อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องอื่นแล้วครับ โค้ดตัวนี้เลยครับ โค้ดสคริปต์ตัวนี้ครับเรา ไม่ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะแก้ไข ตั้งค่าเครื่องมือค้นหาดูที่มีอะไรจะเพิ่ม เปลี่ยนแปลง บันทึกการเปลี่ยนแปลงแสดงเปิดใช้การค้นหารูปภาพด้วยนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลง นะครับ มีอะไรเพิ่ม ทักษะ ยู อาร์ แอล บันทึกการเปลี่ยนแปลงนี่ ไอ ดี ของเราการทำเครื่องมือค้นหา ก็รับโค้ด รับโค้ดเลยนะครับตัวนี้ ก็ก๊อปโค้ดตัวนี้นะครับ ไปที่หน้าแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับแต่งหน้าเว็บนะครับ ก็กำหนดโครงสร้างนะครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะลากมาตรงนี้นะครับกดแดกมา ค้างแล้วก็วางนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลบออกนะครับ โอเคครับจากนั้นก็ไปตั้งค่าโมดูลนะครับ โมเดลอื่นอื่นๆนะครับกำหนดเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับลากมาวาง โค้ดใส่เมื่อกี้นะครับที่เราได้ ส่งข้อมูลครับ บันทึก โอเคครับบันทึก ปั๊บ เราจะได้เครื่องมือค้นหานะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ ทำศึกษา ตี search หาเลยนะครับ สื่อการสอนทำศึกษาตีนะครับ นี่ผมเพิ่งอัพไป วันนี้กับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเมื่อวานส่วนหนึ่งก็เมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับ search หา เจอหมดนะครับ โดยเฉพาะ เอส อี โอ ของ เนี่ยครับนี่ผมก็เพิ่งอัพไปอ๋อนี่เป็นข้อมูลเก่าเว็บเก่านะครับ ที่ค่ายจะทำเดี๋ยวเป็นเว็บเก่า ครับ อันนี้ข้อมูลผมลบไปแล้วส่วนลบ เราก็จะหา นี่ครับ สื่อการสอน PowerPoint ทั้งหมดมีสามร้อยสิบสองเรื่อง นะครับข้อมูลใหม่ๆของอัพเมื่อวานนี้นะครับ หาเจอเร็วมากครับ Google ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ หลังจากที่ปรับแต่งหน้าเว็บอะไรต่างๆเนี่ย รูปภาพก็มีครับแต่นี่จะเป็นรูปอันนี้เป็นรูป ของเก่าบ้างใหม่บ้างของเก่า นะครับ ก็อันนี้จะเป็นของใหม่ นะครับ ของใหม่ว่าข้อคิดอิสระ ต่างๆเนี่ย นี่ครับนี่เป็นไอคอนใหม่ ก็สุดยอดครับเรามีตัวนี้ก็โอเคครับค้นหาในหน้าเว็บของเรา ก็ใช้ได้นะครับ บันทึกเรียบร้อยครับ ธรรมะสวัสดีครับ วันหลังจะมาแนะนำทิปในการใช้ PHPWind เก้า ในโอกาสต่อไปครับ